ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาชมไอเดียเกษตรที่แบบว่าสุดยอดแฮงนะครับบ่าวศักดิ์ศรีขอยกนิ้วให้และอยากให้คนอีสานของเฮานะครับได้เบิ่งไอเดียนี้นะครับเป็นการปลูกพืชแบบโพนเพิ่นว่าซั่นเนาะครับเนาะโอ้ไอเดียดีแฮงนะครับพี่น้องครับแล้วก็ต้นไม้ของเพิ่นนี่ยังเบิดเอาโลดเนาะครับถือว่าเฮ็ดแบบนี้ประสบผลสำเร็จเหมาะกับดินภาคอีสานบ้านเฮาปลูกได้หลายอย่างต่อโพนนะครับพี่น้องแล้วก็การให้น้ำก็ง่ายง่ายหม่องย่างหม่องหยังก็ง่ายดีเบิดทุกอย่างผลผลิตก็ดีนำเนาะครับก่อนอื่นเฮามาสวัสดีเจ้าของสวนเพิ่นซะก่อนเนาะครับอ้าวครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผม ผมชื่อไตรรงค์ บริบูรณ์นะครับ
ครับ
ครับ
พิกัดเฮาอยู่ไสครับหม่องนี้ครับ
พิกัดอยู่ เอ่อ บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด หมู่สี่ ตำบลบ้านแขม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผมจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่มักมีอิหยังเซอร์ไพรส์ตลอดเลยเนาะ <laughs> เว้าความเป็นมาเป็นไปในเฮ็ดจังไดคือได้เฮ็ดแบบเป็นโพนเป็นโพนแนวนี้ครับ
อ๋อ แต่ก่อนนี่เป็นที่นานะครับ ผมก็เลยอยากลองปรับเปลี่ยน เอ่อ จากผลผลิตที่ในนาข้าวมันบ่ได้เต็มที่ หรือว่า เอ่อ สภาพอากาศของ ของ ของฟ้าฝนนะครับ
ครับ
แต่ละปีมันก็บ่คือกันนะครับ เทิง เทิงเรื่องโรคแมลงนำนะครับ ผมก็เลยอยากปรับเปลี่ยน เอ่อ อยากเฮ็ดให้พอกับเลาเบิ่งหั้นนะว่า เอ่อ มันให้หาอิหยังที่มันแบบมีรายได้ต่อเนื่องนะครับประมาณนี้ครับ
อืม ครับจนมันตอบโจทย์รายได้ของคนในบ้านเฮานำ
ครับ
แสดงว่าสมัยก่อนนี่พื้นดินที่เฮาเห็นอยู่ในขณะนี้พื้นที่ว่างนี่เฮ็ดแต่นาอย่างเดียวที่นี่ครับ
ครับ ตัวนี้เป็น เป็นแต่ก่อนเป็น เป็นที่นาครับ เป็นเป็นที่นาครับ
อืม น้ำก็สิแข็งก็สิเอ่อเชื้อแฉะไปเบิดเนาะแถวๆนี้เนาะว่าซั่นเนาะ
ครับผม เป็น เป็นดิน ดินแข็งครับ เป็นดิน ดิน ดินเหนียว
ครับ
ดินเหนียว ชั้นดินเหนียวครับ ดินเหนียว
อืมเป็นเป็น
เวลาแห้งก็ ก็แห้งแล้วก็ครับ
แข็งบ่ครับบัดนี้
แข็งครับ พื้นดิน ผมก็เลยอยากลองปรับเปลี่ยน เอ่อเลียน
อืมลองปรับเปลี่ยนเป็นไอเดีย
แบบธรรมชาติเบิ่งครับ
ได้แบบมาแต่ไสคือเอามาเฮ็ดแนวนี้
ก็คิดว่าเป็น เป็น ว่าที่นี่เป็น เป็นที่นาแต่ว่ามันช่วงฝนตกมันจะ
ครับ
อันนี้นะครับ มันจะแฉะ ก็เลยว่าปลูกแล้วก็ให้มันรอดก็คือ เอ่อ เอาดินมาถมเฮ็ดเป็นโพนนะครับ
ครับโอ้ได้นับบ่ว่าทั้งเบิดที่เฮาปลูกนี่พื้นที่ทั้งปลูกนี่ได้จักโพนครับเคยนับบ่
ประมาณร้อยครับ ประมาณ
ประมาณร้อย
ครับ ประมาณร้อย ร้อยกว่าโพนนี่ล่ะครับ
อืมโพนหนึ่งนี่ขอสอบถามรายละเอียดนะครับว่าใส่ดินจักหลายปานใดจึงสิได้โพนหนึ่งที่เห็นในขณะนี้ครับ
อันนี้ใช้ดินรถหกล้อครับ สองรถ
ครับ
ครับ รถละประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับ
ก็ประมาณสามร้อย
ครับ ประมาณสามร้อยครับ ต่อเทใส่นำกันครับ สองรถ
อืม
ต่อกอง
ครับก็ถือว่าเบิดบ่หลายปานใดเด้เพราะว่าดินพื้นที่ตรงนี้หลายเติบ ถ้าเกิดถมที่ให้สูงส่ำนี่อาจจะเบิดเป็นล้านเนาะ
ครับผม สิใช้งบประมาณหลายนะครับ
ใช้งบประมาณหลาย
ครับ ครับ
อืมถ้ารถละสามถ้าถ้าโพนละสามร้อย ร้อยโพนก็สิสามหมื่นเท่านั้น
ครับ ประมาณครับ
โอ้เป็นเงินบ่หลายครับแล้วก็ปลูกจังไดครับนี่เว้าให้ฟังแหน่เว้าให้พี่น้องเขาฟังแหน่ครับ
เอ่อ
เริ่มต้นปลูกพืชระดับใดเนี่ยมันคือมีหลายอย่างแท้อยู่ในนี้
ครับผมก็ปลูก เอ่อ ปลูกพืชไม้ผลก็มีอย่างบักเงาะแหน่ครับ
ครับ
แล้วก็มีบักหุ่งพืชระยะสั้นนะครับ
อืม ครับ
ระยะสั้นได้ให้ผลผลิตเร็วนะครับแล้วก็
อืม
ระยะยาวแหน่ ระยะยาวแหน่ก็มะเขือ โอ้ บักไอ้ ไอ้
มากๆครับ
หมากครับหมาก
โอ้เป็นไอเดียน่าสนใจนะครับบางต้นผมบ่เคยเห็นเลยเด้นี่คือจังต้นนี่ต้นหยังครับเนี่ยน้องครับ
หมาก หมากเปี้ยครับ อันนี้เป็นปาล์มหางกระรอกครับ
ปาล์มหางกระรอก
ครับ
ให้ผลผลิตแนวใดครับเฮาจังได้มาปลูกร่วมกัน
เป็นพืชไอ้ไม้ขุดล้อมครับ
ไม้ขุดล้อม
ครับ ไม้ขุดล้อมใน ในในระยะยาวครับ
อ๋อ ปลูกไว้เพื่อระยะยาวนำ
ครับ ครับ ปาล์มหางกระรอกหรือว่าฟ็อกเทลนะครับ
อืมได้ความได้ความรู้อีกแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ละโพนละโพนนี่คือกันเบิดซุโพนบ่ครับหรือว่าแล้วแต่แบบของเฮาที่เฮาอยากเฮ็ด
แล้วแต่ครับ อาจบาง ตรงกลางบาง บางโพนอาจจะใส่ เอ่อ บักลำไยแหน่ ใส่บักม่วงแหน่ครับ
ครับโอ้นี่คือจังใส่บักม่วงนี่
ครับ บักม่วง อันนี้ม่วงไอ้ อิหยัง ไอ้อกล่องนะครับ
อกล่องอยากกินอีหยังก็เฮ็ดโอ
ครับเพราะว่าสิคิดว่าอยากกิน
้
มันกินแล้วมันก็แซ่บเนาะครับ บักม่วงอกล่องครับ
เนาะ
มันหวานแบบนี้
แม่นๆครับก็ของมากอู้ต้นใหญ่ไว้ตัวนี่ครับ
ครับ อกล่อง
นี่ต้นนี้ได้ปลูกอยู่บ่ครับนี่
เอ่อ อันนี้บ่ครับ เป็นเมล็ดมันลงมาครับ อ่า เพราะว่าเป็นอาจจะตัดเป็นฟืนเป็นหยังก็ได้ครับ
อ๋อ
เอ่อ
อืมก็เลยจงเพิ่นไว้เลย
ครับ จงเพิ่นไว้เลยครับ ก็ให้เพิ่นขึ้นไปนั่นล่ะครับ
ครับอืมสำหรับบักฮุงบักฮุงพันธุ์เตี้ยตัวนี่ครับแม่นบ่
ครับ แม่นครับ ของพันธุ์เตี้ย
อืมปีหนึ่งแล้วแม่นบ่ครับนี่
ครับผม ปีหนึ่ง ปีกว่าครับ
โอ้ ปีกว่าๆโอ้ดกแฮงเด้อครับพี่น้องครับเป็นถือว่าปลูกในโพนนี่เหมาะสมเพราะว่าบ้านเฮานี่ปลูกบักฮุงบ่ได้เนาะแถวๆนี้เนาะ
ครับ เพิ่น พ่อกับแม่เพิ่นก็เก็บไปแหน่ล่ะครับ ไป ไปตลาดไปเรื่อยเรื่อยอยู่ครับ ไปขาย
อืมผสมผสานได้ลงโตนะครับพี่น้องพี่นะไม้น้ำเพิ่นก็มี
อันนี้ต้นมะกรูดครับ ใบมะกรูดครับ
ครับ
มะกรูด เพาะจากเมล็ดครับ
เพาะจากเมล็ดเพาะเองนำสมบ่ครับนี่
เพาะเองครับ
<laughs> โอ้เก่งอยู่ดีนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
เอง ได้หลายต้นอยู่ครับ
ให้หลายต้นอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ
เพาะจากเมล็ดก็งามบ่หยอกต้นนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาจากจากลูกแก่มันบ่ครับ
ครับ เอาจากลูกแก่ ลูกสุกเพิ่นนั่นล่ะครับ
ครับ
เอามาเพาะ
โอ้แล้วสิได้ลองตามสูตรของน้องเบิ่งแล้วนี่ครับ
ครับ
ป๊าดนี่ครับพี่น้องครับต้นนี้ก็สิเป็นอีกแบบนึงที่เฮาเห็นเป็นบักซิดาพันธุ์หยังครับผม
พันธุ์กิมจูครับ
กิมจู
กิมจูครับ
ปลูกพร้อมกันเลยบ่ครับพันธุ์นี่
ครับผม พร้อมกันเลยครับ
โอ้สามารถอยู่ได้นะครับแต่ว่าหลักๆผมเห็นเนี่ยสิมีบักฮุงเป็นหลักทุกโพนเนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าบักฮุงนี่เป็นพืชระยะสั้นที่สร้างรายได้บ่ครับจึงได้ปลูกตรงนี้
ครับผม มันเป็นพืชระยะสั้นที่สร้างรายได้ให้ได้เร็วนะครับ
อืมประมาณจักเดือนครับ
ประมาณเดือน ประมาณแปดถึงแปดเดือนครับ แปดถึงเนี่ยครับ ประมาณครับ
โอ้ก็สิเริ่ม
เดือนสองครับ
ครับก็สิเริ่มให้ผลผลิตเนาะ
ครับ พันธุ์เตี้ยเพิ่นได้ให้
แต่ว่า
ให้ผลผลิตเร็วอยู่ครับ
อืม เตี้ยอีดีนะครับเพราะว่านี่ปีกว่าๆแล้วก็ยังยังบ่ทันสูงอยู่
ครับ
นี่ก็สิเป็นอีกโมเดลหนึ่งนะครับพี่น้องครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อว่าพืชปลูกอยู่นี่เพิ่นปลูกหยังได้แน่อันนี้คือ
ต้นกาแฟครับ
พันธุ์หยังครับกาแฟมีสายพันธุ์บ่
ไม่แน่ใจว่าเป็นอาราบิก้าอิหยังนะครับ
ครับ กาแฟก็สามารถปลูกนำโพนนี่ได้คือกัน
ครับ
บักเงาะ
เงาะลำไยครับลำไย
เนาะลำไยลำไย
ครับ
อืมไอเดียดีเด้อครับพี่น้องครับข้างโพนนี่สามารถสร้างรายได้ได้ตลอด ไอ้หญ้าในโพนนี่มันคือหลายแท้เป็นจังไดครับบ่มีเวลาหรือว่าจังได
อันนี้ผมเป็นเพื่อว่าเอาไว้ให้ ให้ควายครับกินให้งัวควายกินครับเพราะว่ามันก็เอาควายเข้ามาเลี้ยงอยู่ครับ
ครับ โอ้สามารถเอางัวเอาควายเข้ามาเลี้ยงได้โอ้เพิ่นบ่เหยียบหากเนาะหากเพิ่นอยู่ตรงโพนเนาะ
ครับผม ควายเลี้ยงนำครับ
อ๋อ โอ้นี่ล่ะ
เพื่อเพิ่น ก็บ่ได้เกี่ยวนะครับ
ครับ
เกี่ยวแต่ก็เกี่ยวอยู่ครับ ผู้เฒ่าบ่มีแรงก็เลยเพิ่นก็เอาเขามาเลี้ยง
โอ้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีแฮงเด้ครับ
ครับ
เพราะว่าปกติเฮ็ดสวนนี่เอางัวเอาควายเข้ามาบ่ได้เพราะมันสิเหยียบหาก
ครับ
แต่ตัวนี้แก้ปัญหาเรื่องการเหยียบหากได้คือหากเพิ่นอยู่ตรงโพนนี่เนาะ
ครับผม
โอ้ยไอเดียเนาะครับพี่น้องครับโดกคู่ต้นได้ครับ มากหยังนี่ครับบักเงาะแม่นบ่ตัวนี้
ครับผมต้นมะเงาะครับต้นนี้ติดแล้วครับ
อืม ปกติบักเงาะสิปลูกดินเหนียวแนวนี้มันปลูกบ่ค่อยได้
อืม
แต่ว่าเมื่อเมื่อมาเฮ็ดเป็นโพนพอแก้ปัญหาได้เนาะ
ครับ
ถือว่าเป็นอีหยังที่สิเป็นต้นแบบของคนได้พอสมควรได้นี่
ครับผม
ศูนย์หม้องนี้เฮาเปิดมื้อใดครับให้คนเข้ามาเบิ่งอยู่ในสวนเฮาเปิดได้บ่หรือว่าต้อง
ก็เปิดอยู่ครับวันทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ครับ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนาะครับปกติทำงานประจำบ่ครับหรือเป็น
ครับผมเฮ็ดงานประจำนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับ อยู่เสาร์อาทิตย์เนาะ
ครับ
โอ้เสาร์อาทิตย์ก็มา
ก็มีเวลาได้ดูแลเขาเสาร์อาทิตย์ครับ
อืม
ดูแลเขาเสาร์อาทิตย์
แค่แค่เวลาที่ดูแลแค่เสาร์อาทิตย์เฮ็ดได้งดงามขนาดนี้ถือว่าบ่ธรรมดาเลยเลยครับ
ครับ
โอ้งามแฮงครับพี่น้องครับก็มีหลากหลายนี่นะเป็นต้นไม้อีกต้นหนึงที่ เป็นความใฝ่ฝันของบ่าวศักดิ์ศรีอยากปลูกเลย
ครับ
บักลิ้นจี้แม่นบ่ครับนี่
ครับผมลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่
ปาดแสดงว่าเขาก็บินขนาดได้นี่ปลูกพร้อมกันอยู่บ่ครับ
จั่งว่า ครับพร้อมกันครับผมก็ลองเอามาปลูกเบิ่งครับ
อืม
เพิ่นก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่ครับ
เนาะถือว่าเขาก็บินเนี่ยพอสมควรเนาะ
ครับกับไอ้อิหยังครับกับส้มโอ
ครับ ใส่ร่วมกันเลยบ่ครับตัวนี้
อ่าอันนี้ครับเฉพาะลิ้นจี่ครับตัวนั้นโคนตัวนั้นเป็นเป็นส้มโอครับ
โอ้ ครับพาไปเบิ่งในหน้าโพนสมโออีกก็มี
ครับ
แต่บักซีดานี่สามารถแซมไปได้ทุกทุกอันเนาะครับบักซีดาใบบักกูดนี่เนาะ
ครับแซมได้ทุกอัน
ใบบักกูดก็หลายสมตัวนี่ครับแต่ละโพนแต่ละโพน
<laughs> ครับผมบ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ
อืม งามงามงามครับถือว่าใบบักกูดเพิ่นก็บ่ธรรมดา น้องมันเฮ็ดได้ผสมผสานได้ดีนะครับตลาดก็คือสิไคแน่อยู่เนาะครับเนาะ
ครับพ่อกับแม่เพิ่นก็เก็บไปตลาดนาโพก็เก็บไปอยู่ครับก็
อืม
ก็ได้ขายอยู่นำอยู่ครับ
ครับไปในตลาดในพื้นที่เฮานำ
ครับ ตัวนี้ส้มโอครับ
ครับ โอ้ยใบเบิ่งเซิงอยู่ครับพี่น้องครับ บ่ธรรมดาเลยงดงามอีหลีครับพี่น้องครับโอ้ยผมบนซ่อนแต่บับบักฮุงเตี้ยอีหยังนี่แล้วครับ บาดกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับเป็นโพนนะครับพี่น้องครับ สามารถเอารถเข้าได้โดยที่บ่เหยียบฮากเนาะ
ครับ
เข้าได้เบิดทุกพื้นที่แม่นบ่ครับรถนี่
ครับผม เข้าได้
ก็ดูแลแปลงได้ดีพอสมควรนะครับสามารถเข้ามาได้ นี่ก็หลากหลายอย่างดีๆครับพี่น้องครับ นี่เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพิ่นปลูกข้างๆเพิ่นก็สิปลูกเป็นป่าเด้ครับพี่น้องครับ
ครับ
ป่านี่รอบรอบขั้นแดนเขาเลยบ่ครับ
ครับผมเป็นรอบคันแดนเลยครับ เป็นไม้ ไม้ฟืนแหน่นะครับ พืช พืช พืชพลังงาน เราจะบ่ต้องได้
อืม
ไอ้ ไอ้ซื้อถ่านเขานะครับ
ครับ
ฟืนอ้อยจั่งซี้ก็ ก็ได้ครับ ได้หลายอยู่ ได้แต่เก็บครับ ได้หลาย
อืมค่อนข้างจะหลากหลายบ่แม่นแต่ว่าเราปลูกแต่เศรษฐกิจอย่างเดียว
ครับ
แนวอื่นเราก็เฮ็ดคือกัน ครับพี่น้องครับนี่ก็ยังบ่ทันเต็มพื้นที่ดีปานใดแต่ว่าเพิ่นมีหลายแฮงเนาะครับพี่น้องครับ มีระบบน้ำที่ดีนะครับเดินระบบน้ำที่ดีแล้วก็มีการออกแบบที่ดีปกติถ้าเป็นคนอื่นเฮ็ดนี่ก็สิขุดโคกก็สิเบิดเงินเป็นหลักแสนนะครับ แต่พอเอาโพนมาลง
ครับ
เบิดเงินน้อยเดียวเนาะเงินบ่หลายมีเงินไปลงทุนแนวอื่นได้อีก
ครับแม่น แม่นครับ
ถือว่าเป็นอีหยังที่เป็นแนวคิดที่เหมาะขนาดนะครับเดี๋ยวเฮาสิกลับมาเยี่ยมชมเพิ่นอีกเทื่อนึงอยู่ครับอยู่ในศูนย์นี่งามอีหลีครับพี่น้องครับให้ฝนตกลงมาอีกจะเข้าก่อนบ่ฝนก็กำลังตกลงมาพื้นที่กำลังสิเขียวงามอีกชุดหน้านี่คือสิเห็นความงามแบบคักกว่านี้แห้งนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็คือสิสมมาภาควรนะครับขอบพระคุณน้องที่พาเยี่ยมชมศูนย์นะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ